แต่ทำไม สวดมาตั้งนานไม่ขึ้นสักที แต่ทำไม
เอาอีกแอคหนึ่งมาแปบ
มองดูเหมือนผีนั้นมาเข้าใกล้เรามาพูดภาษาอังกฤษกันไหมในรอบนี้
รอ
<laughs> ว่าทูๆไทยๆกันเลย
<laughs>
อุ้ย
Two four
ลาตรี
กูเหนื่อยนะเนี่ย
Where did she go?
On the third floor.
Third floor. Okay.
แรทริก
โอเค สวย พี่แจ็ค
เออ
แอมสวดอยู่นะแอมสวดพี่ทำอยู่อะ
โอเค pray. Okay, you pray.
วิเพล็อกดาว
โอเค
because one die พิธีล็อกดาวน์ now see you again goodbye I'm stay second floor นะ พิธีล็อก again โอ้โห so close so close
ฮะโซโครก
bro
What is โซโครก
Again
so close พี่แจ็ค I'm coming ชุบวิญญาณ ชุบ soul I'm got soul แจ็ค
But how I go to hell he
โซนะพี่แจ็ค
I cannot I want
I'm ชุบมาตอนนี้ เดี๋ยวนะพี่แจ็คเดี๋ยว
Run.
พี่แจ็ค อะไรเหรอ
เฮ้ยโอ้ย
อะไรเจ้าเมย์
ชีบีบคอมี
อุ้ย
เฮ้ย
ขอเดินผ่านนะ ที่ที่อันตรายที่ที่ปลอดภัยฮะจำไว้
โอ้ย Help me โอ้ยจะตาย
อุ้ย
I don't wanna die.
รู้ไหม อะไร แล้วเจ้าเมย์ช็อตไหนเหรอ
She almost got
โอ้
โอ้ไปตามนะครับเจ้าคาร่า thank you โอ้โหเหมือนรู้อะ เอาไป
งุ้ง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 
เอางงว่ะเอางงเลยเจอเก็บปืนเข้าไป
เอา เอา
งงกันแตก
ติ๊กตักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนแล้ว ชีกรชีกรพี่แจ็คโอ้พี่สาวไว้เหรอ โอ้อยู่
โอ้ Survival one people. Good job.
เฮ้ยเขาตามถูกว่ะ
Yeah,
ไม่มีเลย
good.
จับ
ไม่มีเลย โอ้ย He broke my body now I'm die ไม่อยากสารนะ